สวัสดีครับ MooLongg นะครับไม่เจอกันนานนะครับหายไปเป็นเดือนเลยเพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานเยอะมากๆเลยต้องรีบเคลียร์งานก็อยากจะมาลงคลิปแต่ว่าผมไม่มีเวลาจริงๆว่ะต้องขอโทษทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้ผมเราก็กลับมาต่อในเกมเอ่อ A Game About Digging A Hole ผมยังจำชื่อเกมได้นะในคลิปที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าผมขุดไปเจอนี่ครับเครื่องนี้มันตรวจว่าให้ขุดลงไปนะถ้ามันจะบอกว่า up กับ down คือเราต้องขึ้นหรือลงแต่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันติ๊กตรงนี้ผมลองเดี๋ยวผมลองขุดดูว่าผมจะเจออะไรผมคิดว่าในคลิปนี้ผมคงเล่นจบเพราะว่าความยาวของเกมนี้ไม่ได้ทุยไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะในช่วงแรกของเกมมันจะมีแบบโหมดเซิร์ฟหลังหลังจากเราเล่นจบครั้งแรกเราจะมีให้เล่นต่อแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นต่อหรือเปล่าผมอยากรู้ว่าฉากจบมันเป็นยังไงผมพยายามไม่ดู spoil นะ ขุดมาตั้งนานยังไม่เจอเลยเอ้ยนะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยวะเอาวะเหมือนรู้อะเหมือนรู้อะ มันเป็นไม้นะเหมือนจะเป็นเหมืองหรือเปล่าครับข้างในนี้ เหมือนจะเป็นเหมืองหรือเปล่าผมลองขุดแป๊บนึง เฮ้ยนี่ไงมีรูมีรู อุ้ยแร่ silver เต็มเลยมีรูมีรูเฮ้ยข้างในมีกล่องนะ เดี๋ยวบอกว่าใช้กุญแจนะ ไปเปิดไปแต่ผมขอเก็บแร่ก่อนรอบๆเอาให้หมดเอาให้หมดอุ้ยแร่โคตรเยอะ อุ้ยดูดิ เฮ้ยเต็มละแป๊บนึงผมไปขายของก่อน ไหนดูซิมีอะไรข้างในนี้ แต่แร่นี่มันชักชวนให้เราเก็บมากเลยครับแป๊บนึงนะอุ้ยดูดิเต็มเลย iron copper อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มไหมเนี่ยเต็มไหมเนี่ยใจเย็นนะหมดแล้วโอเคหมดแล้วหมดแล้วพอแล้ว <laughs> หมดหรือเปล่าผมสายฟาร์มไงผมมันสายฟาร์มไง หมดยัง หมดแล้วแหละ ไหนดูซิได้อะไร ไดนาไมต์สองหลอดไฟสี่เงินหกสิบสอง ก็โอเคได้อยู่ ผมว่าผมขายของแล้วนี่ผมจะไปอัพที่ขุดผม คิดว่ามันน่าจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่ามันอันเล็กๆอ่ะมันขุดช้า ในคลิปนี้ผมกะว่าจะเอาให้จบคลิปนี้แหละไม่รู้ว่าตอนจบเป็นไงใครที่รู้ตอนจบแล้วอย่า spoil นะ ไหนดูสิ อัพ ฟูไปเลยแบตเตอรี่อัพที่ขุดเอาอะสว่านมาแล้วทุกคน ไหนดูสิโอ้โหแล้วเสียงดังซะด้วยไงเฮ้ยแล้วกดค้างได้เลยอุ้ย สะดวกสบายกดค้างได้เลย ไอหินส้มๆนี่มันคืออะไรอ่ะมันเป็นไฟอ่ะเราเหยียบได้ไหมวะหรือว่ามันเป็นก้อนทองเอาระเบิดมาใส่ได้ไหมวะ เดี๋ยวนะผมขุดมันขุดเพลินมากเลยทุกคนแบตแบบรวดเร็วมากเลยผมต้องผมใส่ผมต้องเอ้ยนี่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  หินส้มๆนี่คืออะไรวะ เป็นไฟเหรอ เหมือนจะเจออีกแล้วนะเหมือนจะเจอเมืองอีกที่หนึ่งครับผมนี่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 อยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวขอผมขอเก็บแร่เหมือนเดิม ติดไฟแป๊บนึงมืดจัด อ่ะอุ้ย ดังแรงขึ้นแล้วดังแรงขึ้นแล้วใจเย็นใจเย็นนะผมว่าของผมเต็มก่อนแน่ๆเลยก่อนที่จะเข้าไปอีกเนี่ย เออได้แพลตินัมแพลตินัมอุ้ยอุ้ยโดนหลอดไฟแตกเลย จบแล้ว ติดไหมติดไหมเออไอ้แร่ขาวนี่แพงนะมันไม่ใช่หินนะครับมันเป็นแพลตินัมนะแพงกว่า แพงกว่าอ่าเงินนะแพงกว่า silver อีก ไปเฮ้ยโกนี่มีทองด้วยมีแพลตินัมแพงแพงกว่าทองอ่ะไอเนี่ยไปเรียบร้อย เก็บออกให้หมด เออเก็บฝุ่นเก็บฝุ่นเก็บเก็บเก็บงานเก็บงานให้หมดครับเก็บงานให้หมด อึ๊บ ไหนดูสิ อุ้ยนี่เงินห้าร้อยหลอดไฟสี่ไดนาไมต์ระเบิดสามอันโอ้ย ร่ำรวยเงินทองห้าร้อย ดูดิดูดิขุดสบายไปเราขุดลงไป เอ้ผมอยากรู้ว่าไอ้เกมนี้มันต้องขุดให้หมดหรือว่ามันต้องขุดลงไปลึกๆอ่ะผมลองขุดรอบๆด้วยโอ้ยดูดิหินโคตรเยอะเลย นี่ถ้าตอนแรกเรามาขุดตรงแถวๆนี้ก่อนนะเราอุ้ยอุ้ยของเต็มอีกแล้ว ของพวกนี้คงไม่คุ้มมั้งผมว่านี่ยี่สิบสามบาท มันต้องขุดหมดดินออกหมดหรือว่ามันต้องขุดลงไปเรื่อยๆวะผมไม่รู้ว่ะเดี๋ยวผมลองขุดโอ้ยดูดิ เหมือนเห็บเลย <laughs> เยอะเยอะชิบหายอุ้ยเต็มอีกแล้ว เหมือนเห็บเลยว่ะเยอะเกิน เฮ้ยเราปั๊มเงินจากข้างๆนี้ได้นะเนี่ยเราขุดจากเนี่ยจากฐานเนี่ยได้ครั้งละห้าสิบห้าสิบอย่างไวดูดิ โคตรไวดูดิดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกแตก โคตรไวอ่ะ หรือว่าเราเสียเวลาเราขุดลงไป ลึกๆดีไหมหรือขุดข้างๆเขาผมไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเราไปขุดข้างล่างต่ออุ้ยดูดิแป๊บเดียวหมดแล้วอุ้ยแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว หลังจากที่ผมฟาร์มมานานในที่สุดผมก็อัพเต็มหมดทุกอย่าง ตอนนี้เงินก็เหลือ สองพัน โอ้โหเงินมันเยอะขนาดนี้เลยวะเงินเฟ้อมากเกมนี้ อ่าผมอัพเต็มหมดแล้ว แรมแรมเยอะเลยหลอดไฟเยอะผมตอนนี้ผมเล่นไปเยอะแล้วผมตัดออกไปเยอะมากเลยผมคลิปนี้ไม่ถึงสิบนาทีไหมวะเนี่ยกูตัดออกเยอะมากเลย มันมีอะไรให้เราเล่นไหมวะ เอ่อเงินเอาไปทำอะไรได้เอ้ย เฮ้ยมีกล่องนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อมันมีกุญแจสองดอกเรามีดอกหนึ่งแล้วในคลิปก่อน แล้วอีกดอกหนึ่งไปหาไหนวะเนี่ย เออช่างมันเดี๋ยวเราขุดไปเราคงเจอบ้านนี้เข้าได้ไหมวะ คือเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เหมือนอะไรไม่รู้เหมือนหมวกหรือเปล่า ไหนลงไปข้างล่างไปผมจะลองไปขุดต่อแล้วตอนนี้ผมลงขุดไปลึกมากๆเลยว่ะผมว่าน่าจะใกล้จบแล้วแหละ อืมโอ้โหไอ้ฟ้าฟ้านี่ไม่ใช่อะไรนะ เพชรนั่นน่ะทุกคนเพชรนั่นน่ะ diamond นั่นน่ะโอ้โห ร่ำรวยแต่กูจะเอาเงินไปทำอะไรวะ คือตอนนี้เงินผมตันแล้วอะของผมอัพตันหมดแล้วอะไอ้ที่ขุดดูดิ ที่ขุด jetpack อะไรเนี่ยผมตันหมดแล้วอะระเบิดยี่สิบห้าอันดูดิไฟสิบสี่ ตอนนี้คือหาทางจบอย่างเดียวผมไม่รู้ว่ามันต้องขุดลงไปหรือว่าต้องขุดออกข้างวะไม่เห็นมีเครื่องอะไรเตือนเลยวะ อุ้ยดูดิเพชรโคตรเยอะ นี่ก็ขุดมาชั่วโมงหนึ่งนะ ผมลองเอาระเบิดโยนเล่นได้ไหม เฮ้ย โยนให้หมดเลยโยนโยนโยนอ่ะไม่ขุดแล้วไม่ขุดแล้วครับหลังๆระเบิดยับยับ <laughs> เหมือนไม่ได้ใช้อ่ะไหนดูดิเงินสี่พัน เงินสี่พันไปจัดระเบิด จัดระเบิดไป สิบสามลูก ผมต้องรีบจบแล้วป่ะมันเหมือนจะไม่มีอะไรละตอนนี้คือเราต้องลงลึกๆอย่างเดียวอุ้ยตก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  ดูดิลึกไหมดูดิ โคตรลึก อุ้ยดูดิ โอ้ย มันน่ากลัวจริงเนี่ยมันลึกเกินอ่ะ ผมว่าอีกสักหน่อยเอ้ยเอ้ย อ๋อโยนระเบิดไปดิ เออ เฮ้ยโอ้ระเบิดหินก้อนนี้ไม่ได้สักที ไม่เป็นไรเราไม่ต้องระเบิดเราขุดลงไป ขุดอุ้ยเพชรไปเพชรเยอะมาก เพชรเยอะมาก ไปขุดดำดำลงไปตรงลงไปตรงลงไปทุกคนตรงตรงขุดเหมือนเอ่อไมค์ครับอะ และผมก็เจอรูอ่ะทุกคน ไฟติดไม่ได้ด้วยเฮ้ยติดได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า หลอดไฟไม่ติดนะครับตรงนี้เฮ้ยเสียงเสียงเสียง เฮ้ย น่ากลัวจัด เฮ้ยน่ากลัว เดี๋ยวผมขอขึ้นไปขายของดีกว่า มาดิเสียงอะไรอยากจะรู้แล้วเจอทุดเลือเจอเลยวะไหนลงไปดิเหมือนข้างล่างนี่เราจะไม่สามารถใช้อะไรได้เลยนะ ผมลองละ ระเบิดก็ใช้ไม่ได้ไฟก็ใช้ไม่ได้วะที่ขุดก็ใช้ไม่ได้อะ เฮ้ย หมีเหรอ ตัวอะไรใต้ดินวะตุ่นเหรอ เฮ้ยตุ่นตุ่นเหมือนหนูเลยแต่ผมว่าตุ่นว่ะ ผมผมคิดว่าตุ่นนะครับเฮ้ยหรือว่าหนูวะ เฮ้ยแต่เหมือนตัว ใจไม่ใจไม่ได้เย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 ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไม่เร็วโอ้ยไอ้สัส you too much damage คุณได้รับ damage มา ตายเลยเหรอแล้วผมมาเริ่มตรงไหนเนี่ย อ๋อมันมัน save ให้มัน checkpoint ให้อยู่โอเค เอาใหม่เอาใหม่เหมือนเราต้องแอบไปหรือเปล่าผมเห็นมันมีทางทางซ้ายเราต้องไปทางซ้ายหรือเปล่าไม่รู้นะ ไหนดูสิไอ้หนูไอ้หนูหรือไอ้ตุ่นไม่รู้นะทุกคนคิดว่าอะไรตุ่นหรือหนูเม้นมาเม้นเม้นมาเม้นมาตุ่นตุ่นหรือหนูนะ เฮ้ยมันมันอยู่ปากถ้ำเลยวะ เฮ้ยมันรู้มันรู้ ยังไม่รู้ยังไม่รู้ นี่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  ไปได้ไปได้ไปได้เอ้ยใช้ใช้อะไรไม่ได้เลยดูดิ jetpack ก็ใช้ไม่ได้ ระเบิดผมใช้ไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยนอนเหรอ นอนเหรอ ที่ผมไม่กล้าไปวะ เฮ้ยหันหันหน้ามาแล้วเฮ้ยวิ่ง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 บินบินวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง มึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อใส่มึงเด้ออุ้ยเหี้ยเจ็บ ไหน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 โอ้เฮ้ยแล้วจะไปจะไปยังไงอ่ะเนี่ยกูเนี่ย ผมจะไปยังไงวะ ไปยังไงดีวะมันตุ่มตุ่มตุ่มผมต้องไปหลอกมันออกมาเหรอ เฮ้ยเนี่ยไฟก็ติดไม่ได้ทุกคน ไฟมันใช้การไม่ได้ไม่ข้างใต้ดินเนี่ย โอ้โหขุดหน้าเบื่อมาตั้งนานเอาเอาเรื่องตื่นเต้นมาแล้วสิไปไปไปเราไปแอบหลังเสาได้แอบหลังเสาได้หลังเสาหลังเสาหลังเสาเออเจอเจอหน่อย พีคพีคดูก่อนพีคดูไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น พีคดูพีคดู กดตัว คิว ตัว อาร์ ได้ไหมแบบโยกซ้ายขวาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว วิ่งเราวิ่งทันไหมวะ ทันไหมวะถ้าวิ่งไปเนี่ย เฮ้ย ผมผมว่าผมวิ่งทันว่ะผมวิ่งเข้ารูทันนะ จะไปเนี่ยไปเลยไหมวะ มันจะเลี้ยวขวาวะ เฮ้ยผมไม่กล้าไปอ่ะมันสวบทีเดียวตายเลยอ่ะ มันสวบแรงมากเลยทุกคน one damage อ่ะ บินก็ไม่ได้เนี่ยไอ้เจ็ตก็ใช้ไม่ได้เนี่ย คุณใช้ jetpack ไม่ได้นะไม่สามารถใช้ได้ตรงนี้ วิ่งได้ไหม เฮ้ยนี่ไงนี่จังหวะมาแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไปไปอุ้ยวิ่งวิ่งอึดอึดอุ้ยทันว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้ามีอีกเหรอ มันมีกี่ตัววะเนี่ย ซ้ายมีซ้ายขวาเราไปดูซ้ายก่อน ซ้ายมานี่ขวามันไม่ไปตามมา อุ้ยมีสองตัว สามเมื่อกี้เห็นสาม เฮ้ยเหี้ยแล้ว โอ้ยอุ้ยเจือ ผมว่ามันน่าจะจบแล้วว่ะผมแค่ต้องหลบไอ้ตุ่นนี่ให้ได้ว่ะไอ้ตุ่นไอ้หนูดูผมมันมีหนูสามตัวมันมีทางสุดท้ายที่เราต้องไปอ่ะผมว่าผมต้องลองว่ะ มาเอาใหม่ มามาต่อรอบนี้ผมว่าผมผมผ่านว่ะผม มั่นใจจะจัดเลยเดี๋ยวต้องรอไปก่อนมันอยู่ข้างหน้าเอง ผมจะลงเกมนี้จบว่ะผมจะลงจบเป็นเกมแรกผมเทมาหลายเกมมากเลย อ่าอะไรนะเกมสร้างเมืองผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ผมยังไม่ได้ตัดมันเยอะมากเลยเว้ยเดี๋ยวผมมานั่งตัดทีเดียวผมงานผมเยอะมากตอนนี้ผมอยากจะบอก เฮ้ยหลับหลับไปจังหวะนี้แหละวิ่งวิ่งอ้ายโอ้ยเสียวตูด <laughs> เฮ้ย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 ข้างหน้าก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา อ๋อมันมีระยะของมันเว้ยมันวิ่งแค่แป๊บเดียวมันก็มันมันมันถอยกลับไปเหรอมันไม่มาเว้ยโอเค แสดงว่าเราสามารถวิ่งเข้ารูนี้ได้เว้ยถ้ามันไล่ตามเรามา ผมเอาขวาดีกว่านี่ไงมันมีสามตัวจริงด้วย เอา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 อย่าเด้อมึงอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ หยุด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 ยังอีกยังไม่หยุดอีกอ๋อมันหยุดอยู่มันหยุดอยู่ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ผมต้องหาจังหวะดีๆเพื่อที่จะสเตลเข้าไปว่ะ มันต้องมีจังหวะที่มันหันหลังแน่นอน สามตัวแต่ตรงนี้มีแค่สองตัวนะมันไม่ได้มีสามตัวอีกอีกตัวหนึ่งอีกเขตแดนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยทางโล่ง เอ้ยยัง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 เอ้ยเห็นที่คุยแล้วโอ้โหมึงตาดีชิบหายเลย ก็ตาดีแท้แบบตุนตัวนี้มันตุ่นหรือมันหนูวะสรุปตุ่นหรือหนูเนี่ย เห็นตรงนี้บอกว่า โอเค เฮ้ยมันใช้เวลานานขนาดนี้เหรอเพื่อที่จะลักลอบเข้าไปในรูลึกที่สุดมันผมว่าต้องเป็นกล่องสมบัติแน่ๆเลยไอ้ที่มันติดอยู่ในป้ายอะ กล่องสมบัติแน่ๆผมว่า จังหวะนี้แหละเฮ้ยเห็นเหรอเห็นเหรอ เห็นเหรอ อ้าว อะไรมึงร้องทำไมนึกว่ามึงเห็น เฮ้ย เฮ้ยถ้าเฮ้ย เฮ้ยไปดิ ไปดิเฮ้ยอุ้ยเหี้ยจืดจืด มันตามไหมมันตามไหมเนี่ยเฮ้ยมันตามไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูไม่หันหลังอะกูไม่หันหลังวิ่งวิ่งอย่าหันหลังอ่า โอเคมีไหมเนี่ยมีแปดตัวสิบตัวไหมเนี่ย เฮ้ยทาง เอ้านี่ไงกล่องสมบัติที่มันลงประกาศไว้ เอ้แปลกๆเว้ยมันห้องโล่งๆเหมือนห้องบอสเลยวะ คงไม่มีสู้บอสนะใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยง่ายขนาดนี้เหรอ อ้าวไหนจ้าทองคำของฉันที่ตามหา อ่าไอชิมินเด้งแล้วจบแล้วงั้นนะถ้าเป็นไง เปิดออกมาเป็น อ้าว อ้าว เรียบร้อยกูโดนแดกจังหวะนี้เรียบร้อย <laughs> งาบ แล้วยังไงวะ เอ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอตอนเริ่มเกมนี่หว่า ขีดเพิ่มอีกคนหนึ่ง อ๋อ ผมว่าไอคนเนี้ย มันหลอกคนมาให้หนูหรือตุ่นเนี่ยกินเว้ย มันเป็นคนเลี้ยงไว้เว้ยแล้วมันหาเหยื่อมาซื้อบ้านแล้วมันก็ได้เงินจากการซื้อบ้านด้วยนะ เนี่ยอยู่อยู่ป้ายรถมันมีรูปตุ่นรูปหนูเลยเนี่ย อ่าเรียบร้อย โอเคครับ จบแล้วครับ โหมดธรรมดาของเกม About A Game Digging A Hole ครับโอ้โหชื่อเกมมันยาวอ่ะ ใครอยากให้เล่นต่อยังไงก็คอมเมนต์มาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นต่อในโหมดอะไรสักอย่างมันเป็นโหมด Advanced นะ Advanced ที่ล่า Achievement นะครับ เป็นถ้วยรางวัลหกเอ้ยแปดถ้วยดี เดี๋ยวผมลองกด Continue มันเป็นไงวะ New Game มันเป็นโหมด Advanced Mode นะ Achievement Mode Advanced เลยวะ เออ มันก็จะมา ก่อนที่เราลงไปหาตุ่นหรือเปล่าอ๋อใช่จริงด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ กับฉากจบที่โดนหนูแดกครับ วันนี้MooLonggลาไปก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับผม